Cause I don't give a fuck what you say.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเอาบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาละสู้ต่อไปบ้านเฮามันแรง วันนี้พามาดูฟุตบอลไทยลีกรายงานข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อยเริ่มจากทีมแรกราชบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมหนองบัวพิชยะซึ่งนำทีมโดยดาวรุ่งอย่างธนาวุฒิโพชัยส่วนเจ้าบ้านราชบุรีนำทีมโดยธนวัฒน์ซึ้งกิจถาวรจักรพันธ์แก้วพรหม ซึ่งในเกมนี้โค้ชอิชิอิได้เข้ามานั่งดูด้วยคาดว่าน่าจะมาดูฟอร์มของธนวัฒน์แน่นอนสงสัยข่าวที่มีรายชื่อหลุดออกมาว่ามีธนวัฒน์ติดเข้ามาในลิสต์ด้วยจะเป็นความจริงเพราะว่าวันนี้โค้ชอิชิอิเข้ามาดูเพื่อความแน่ใจอ้ายแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังธนวัฒน์ซัดลูกไฟใช้ไรยิ่งนักต่อหน้าโค้ชอิชิอิคาดว่าโค้ชอิชิอิคงใส่ชื่อธนวัฒน์อย่างไวใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนวันนี้ยิ่งต่อหน้าโค้ชเลยบ่าวมื้อนี้แม่ธนวัฒน์แม่โอ้ยยิ่งตอกย้ำความมั่นใจโค้ชใส่ชื่ออย่างไวแน่นอนอ้าวเอ้ยยิ่งลูกไฟอย่างสวยเลยมื้อนี้เริ่มเกมมาก็เป็นทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ที่บุกกระหน่ำใส่ทีมเยือนอย่างหนองบัวพิชยะและแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเตะมุมเข้ามาแล้วเป็นทางด้าน เอ็น จี ว่าแปรสวนผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามทำให้ราชบุรีออกนำตั้งแต่นาที ยี่สิบห้า เกมในเวลาต่อมาก็ยังเป็นของทางด้านราชบุรีที่กระหน่ำเข้าใส่และมีโอกาสยิงไกลจากธนวัฒน์แต่ก็เหินข้ามคานออกไปวันนี้ธนวัฒน์มีโอกาสได้สับไกลหน้าประตูบ่อยครั้งจากจังหวะยิงแถวสองนี้คงทำให้โค้ชอิชิตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ทีมชาติไทยของเราขาดตัวยิงไกลแถวสองพอดีคาดว่าธนวัฒน์จะมาเติมเต็มในส่วนนี้ได้หมดครึ่งแรกราชบุรีออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มมาครึ่งหลังก็เป็นทางด้านราชบุรีบุกเข้าใส่เช่นเคยแต่ว่าจนแล้วจนรอดลูกสองก็ไม่มาเป็นทางด้านหนองบัวพิชยะตอบโต้ด้วยการยิงเข้าไปของธนาวุฒิโพชัยแต่หลังจากเช็ค วี เอ อาร์ กรรมการไม่ให้เพราะว่าเป็นลูกล้ำหน้าและแล้วก็มาถึงข่าวของธนวัฒน์ได้ซัดไกลจากแถวสองเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามลูกนี้ไม่มีการล้ำหน้าแน่นอนเพราะยิงลูกไฟเสียบเข้าไปเลยทำให้ราชบุรีหนีห่างออกไปเป็นสองประตูต่อศูนย์และเป็นลูกที่สามของธนวัฒน์ในฤดูกาลนี้และแล้วราชบุรี เอฟ ซี ก็มาได้ประตูที่สามจากจังหวะสวนกลับขึ้นมาเป็นทางด้านเอ็นจีว่าล็อกหลบสองครั้งล็อกหลบกองหลังหลังหักแล้วยิงซัดเข้าไป อย่างสวยงามทำให้ออกนำห่างสามประตูต่อศูนย์แค่นั้นยังไม่พอช่วงท้ายเกมเป็นทางด้านธนวัฒน์ได้บอลโต้กลับขึ้นมาฝั่งขวาทัศยะโยนเข้ามาให้โชติพัฒน์มงเข้าไปอย่างสวยงามโอ้ยออกนำสี่ประตูต่อศูนย์ขาดร้อยสี่ประตูต่อศูนย์โค้ชโย่งถึงกับสะใจเลยสำหรับลูกนี้โอ้ยโค้ชโย่งฟ้าลิขิตบ่เอาเอ้ยคุมทีมสุดยอดแต่ว่าชนะขาดร้อยเลยมื้อนี้เอาเป็นนั้นว่าจบเกมราชบุรี เอฟ ซี เป็นฝ่ายเอาชนะหนองบัวพิชยะไปสี่ประตูต่อศูนย์ส่วนคู่ต่อมาเป็นการพบกันระหว่างอุทัยธานีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของประจวบ เอฟ ซี นัดนี้เจ้าบ้านนำทีมด้วยกองกลางสุดหล่ออย่างเบนจามินเจมส์เดวิดซึ่งฟอร์มกำลังร้อนแรงยิงต่อเนื่องมาเช่นกันคาดว่าโค้ชอิชิคงหนักใจแน่นอนสำหรับแผงกองกลางของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์ซึ้งกิจถาวรเบนจามินเจมส์เดวิดชนาธิปสงกสินรวมถึงวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่ยิงให้การท่าเรือเอาชนะเมืองทองไปได้ในวันนี้เช่นกันโอ้ยแผงกองกลางมาหลายแต่เอาเอ้ยอันนี้ยังมาร่วมทั้งวีระเทพโอ้ยทั้งธิติพันธ์โอ้ยกองกลางมีตัวดีๆเด่นๆเลยช่วงนี้ฟอร์มดีหลายคนเลยเอาเอ้ยปวดหัวแน่นอนโค้ชอิชิ และแล้วอุทัยธานี เอฟ ซี ก็ได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากกองหลังผิดพลาดเองทำให้บอลกระชอกมาหาเบนจามินเดวิดกระชากเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ยิงเสียบเสาแรกเข้าไปเป็นประตูขึ้นนำก่อนอย่างสวยงามเบนจามินคือฟอร์มสุดยอดแต่ว่าช่วงนี้เอายิ่งต่อเนื่องมาหลายนัดเลยคาดว่าโค้ชอิชินี่โอ้ยปวดหัวแน่นอนแต่ว่าขาดไม่ได้แน่ๆคือว่าเบนจามินเจมเดวิดนี่นะกระชากลากเนี่ยสุดยอดเสดียวเหี้ยวเลยอาจารย์งานนี้ต้องติดไปด้วยนะหลังจากนั้นอุทัยธานีก็มีโอกาสได้ประตูที่สองจากสวนกลับของเบนเดวิดกระชากขึ้นมาส่งออกไปด้านซ้ายให้เพื่อนตบเข้ามาเบนเดวิดสะกิดนิดหน่อยเกือบเข้าประตูปัดออกมาได้ส่วนเพื่อนวิ่งเข้ามาซ้ำข้ามคานไปอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ยยิงยังไงให้เพื่อนร่วมทีมหัวร้อนงานนี้โอ้ยหมูโอ้ยไหวเลยว่าดอกนี่มันยิงได้ยังได้ยิงนกยางนั่นแม่อ้าวจอจอได้ว่าท่านว่าเพื่อนร่วมทีมถึงกับสายหัวกับการซ้ำลูกนี้โอ้ยและแล้วอุทัยธานีก็มาได้ประตูที่สองจนได้จากการแย่งบอลหน้าเขตโทษของหลังของประจวบโดนแย่งบอลหน้าเขตโทษตัวเองส่งออกให้เพื่อนด้านฝั่งขวาเป็นลูคัสวิ่งเข้ามาแปรเสียบมุมเข้าไปนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์หลังจากโดนไปสองลูกทางด้านพีทีประจวบก็มาได้ลูกตีไข่แตกจากจังหวะสวนกลับจังหวะนี้เป็นทางด้านตาอัวยิงไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองทำให้เกมคึกคักมากขึ้นแต่แล้วก็เป็นทางด้านอุทัยธานีมาได้ประตูตอกฝาลงจากจังหวะโต้กลับของอองทูสกิดบอลออกทางด้านขวา เป็นทางด้านดิอาโกอาเวสกระชากเข้าไปในเขตโทษ แล้วก็แปสวนเข้าไปเลยทำให้ออกนำสามประตูต่อหนึ่งและจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ คู่ต่อมาเป็นการเปิดบ้านของเมืองทองต้อนรับการมาเยือนของคู่รักคู่แค้นอย่างการท่าเรือ
ฟอร์มของเมืองทองตอนนี้
ถือว่าออกทะเลออกอ่าวไปไกลแล้ว นัดนี้มาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ เริ่มเกมมาแค่นาทีที่ สิบสาม ก็เป็นทางด้านการท่าเรือได้เฮก่อน จากการสวนกลับมาและก็หลุดเข้าไปของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญยิงสวนประตูเข้าไปเสียบเสาสองทำให้ออกนำไปก่อนอย่างสบายหนึ่งประตูต่อศูนย์อีกแล้วเมืองทอง โอ้ยหมูอีหลีว่าช่วงนี้เอาเอ้ยเสียบ่ขึ้นเลยวะถือกสวนมาสองเทียเป็นประตูเลยเอาเฮ้ยกากอีหลีกองหลังกันเลยและแล้วในเวลาต่อมาการท่าเรือก็สวนขึ้นมาโดยธีรศักดิ์เผยพิมายล็อกหลบกองหลังแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปเดชะบุญที่ทรงวุฒิไข้ควรสกัดออกมาจากเส้นประตูได้อย่างหวุดหวิดโอ้โหรอดตายไปเนาะเอาเอ้ยจังหวะนี้ไหมหมดครึ่งแรกการท่าเรือออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เริ่มมาในครึ่งหลังเกมก็ยังเป็นการผัดกันลุกผัดกันรับแต่แล้วก็เป็นทางด้านการท่าเรือมาได้ประตูออกนำสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะมงเข้าไปของธนบูลเกษารัตน์ลูกนี้ได้จากการเตะมุมเข้ามาและก็เป็นธนบูลที่กระโดดขึ้นมงโล่งๆเข้าไปทำให้การท่าเรือออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์แต่เกมก็ไม่ได้จบแค่นั้นช่วงท้ายเกมเป็นทางด้านเมวินลากเข้าไปในเขตโทษและก็เป็นเฉลิมศักดิ์อาขีพวดพลาดเข้ามาเสียบล้มลงทำให้กรรมการเป่าเป็นจุดโทษและแล้วเมืองทองก็ตีไข่แตกมาได้จากการยิงจุดโทษเข้าไปของวีรพลเยาะเย้ยยิงเสียบเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามทำให้เมืองทองไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองโอ้ยคันบ่ได้จุดโทษน้ำเขานี่สิยิงได้บ่ประตูเอาเอ้ยเมืองทองช่วงนี้ขาลงงี้หรือเอาเอ้ยแต่ทางด้านเมืองทองก็ไล่ไม่ทันทำให้จบเกมการท่าเรือเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งเป็นนั้นว่าวันนี้ทีมใหญ่เอาชนะไปได้ทั้งหมดและก็มีนักฟุตบอลที่อยู่ในข่ายติดทีมชาติสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์และก็เบนเดวิดรวมถึงวรชิตก็อยู่ในข่ายงานนี้โค้ชอิชิอิหนักใจแน่นอนในแผงกองกลางของทีมชาติไทยชุดนี้มองไปที่ใครก็ดูดีทั้งนั้นวันนี้ช่องพากย์ส่อหร่อขอนำเสนอข่าวแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมท่านใดชอบชงชอบใจอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพากย์ส่อหร่อด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ